บารมีของครูบาอาจารย์บ่ธรรมดาเด้อ คันพ้อเพิ่นก็ให้เคารพ ถวายเหนือเศียร ถวายเหนือเกล้า ยากหลายที่สิพ้อของจริง สวัสดีเพื่อนๆ นี่เสียงจากฆราวาสหลังเขา บ่รึหลังเขาคนบ้านบ้าน เราสิมาเว้าต่อ เรื่อง การพบเจอครูบาอาจารย์ รู้บ่ บารมีของเพิ่นนั่นน่ะ คุ้มกะลาหัวเรา ตั้งแต่เราก้าวออกจากบ้านครั้งแรก ตั้งแต่เราจองตั๋วเครื่องบิน โอ้ เราเว้าแล้วเราขนลุกแท้ตั่ว ตอนนี้หูขนหัวเราก็ยังลุกเลย มันแปลกประหลาดตั่ว แปลกประหลาดอีหลี ตั้งแต่เราจองตั๋วเครื่องบิน มันเต็มเบิดเลยเดะว่าจองยากอีหลี หั้นแต่ว่ามันเหลืออยู่ที่หนึ่ง เราฟ้าวเอาเลยแหละ แล้วก็ได้ถูกพร้อมแหม เป็นตั๋วที่แบบเขาบ่เอาแล้วอะ เขาแคนเซิลไปจั่งซั้นน่ะ บัดนี้เราก็เลยได้ต่อมาแบบราคาพิเศษด้วย เอ้า บาดนี้ล่ะบ่ จองตั๋วแล้วแล้วแม่นบ่ เราจองไว้เป็นหลายเดือนเลยนะ เราไปหน้าฝนตั่ว ทุกเทื่อที่เราไปนี่เราไปหน้าฝน มันสิมีมรสุม มรสุมแบบพายุแบบลูกที่หนึ่ง ประเทศญี่ปุ่นก็รู้อยู่เนาะว่ามันเป็นเกาะ มันสิมีลูกที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม ที่สี่ ที่ห้า หลายหลายไปฮอดยี่สิบสามสิบกว่าลูกพู้นน่ะ มาแต่ละปี มันบ่ธรรมดาเดะ พัดนี่บ้านเรือนพังแบบพังพินาศไปเลยล่ะ บาดนี้ล่ะบ่ มันก็มาสิรู้จักเนาะ เวลาจองตั๋ว ฟ้าฝนมันเป็นจั่งใด บ่รู้เลยเดะ มื้อนั้นมื้อเราไปหั้น เริ่มเช็กอากาศเนาะ ภายในอาทิตย์นั้น พายุล่ะบ่ เราจำได้ คันแม่นเราจำบ่ บ่ผิดประมาณลูกที่สิบกว่านี่แหละ สิบแปดบ่รึสิบหกรึสิบเจ็ดรึแบบแถวแถวนี้แหละ ถ้าแม่น ถ้าแม่นเราจำพลาดก็ขอโทษเด้อ เข้าเว้ย ตรงกันกับมันมาเลยอะ มันกำลังสิมา มันกำลังขึ้นมาจากทางชิบะ คือนาริตะ เราจะต้องไปขึ้นเครื่องอยู่นาริตะ บาดนี้เราก็ต่อเครื่องแต่จังหวัดของเราไปเนาะ เรานั่งเครื่องบินสอง สองทอดเดะ ทอดที่หนึ่งจากจังหวัดของเรานี่ไปหานาริตะ บาดนี้ช่วงที่เรากำลังออกจากบ้านแม่นบ่ โว้ย นกหั้นน่ะ ฮ้องน่ะ จิบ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 แบบ อากาศมันสดใส สดใส ตั้งแต่ตอนกลางคืนนั่นบ่ เฮาออกกลางคืนนะ หัดแต่ว่ามีเสียงจิบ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 คล้ายๆกับเขามาอวยพรนี่ พระจันทร์เฮ้ย พระจันทร์น่ะมันเหมือนพระจันทร์ทรงกลดน่ะ เคยเห็นบ่ เป็นสีเหมือนสีรุ้งอะ ล้อมรอบพระจันทร์นั้นไว้อะ และก็มีเมฆมาคลุมอยู่เพราะว่ามันมาจาก มันมันมีพายุเด้ หัดแต่ว่าพระจันทร์นี่เด่นขนาดเลย เมฆคลุมปานใดพระจันทร์ก็หาหม้องสอดออกมาจนได้ จนแบบเฮาไปฮอดจนสว่างเอ้า คิดเบิ่ง อากาศดีบ่มีหยังติดขัดจักหน่อย ทั้งๆที่สิมีพายุเข้าเดะ เฮาก็ไปหว่างใดนี่อีกลูก ลูกก่อนหน้านั้นน่ะ มันก็เลยเป็นอากาศแบบคลุมๆเครือๆ บัดนี้ลูกต่อมามันกำลังสิเข้าบัดนี้เวลามันเข้ามันมาต่อเนื่องเดะตอนนั้นน่ะ หน้าพายุเนาะ บาดนี้ล่ะบ่ พอแต่ว่าเราไปฮอดสนามบิน ในจังหวัดเนาะ ในตัวจังหวัดแล้ว บัดนี้ เราเข้า ตอนเราแวะซื้อของก่อนเนาะ ของฝากของแม่เราอิหยังจั่งซั้นจั่งซี้ เราซื้อของบ่ครบเราก็ไปแวะ มันมีเวลาเหลืออยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง เราเลยไปแวะซื้อ แวะซื้อของ อู้ย ลมแหม ลมแรงแรง แรงคักก็แรงแหน่ จนเปิดประตูออกนี่ ว่าแม่นประตูนี่สิกระแทก กระแทกรถข้างข้างเลยนะ คันบ่จับไว้นี่มันกระแทกอีหลีล่ะ ต้องค่อยค่อยเปิดกันน่ะ บัดนี้ผู้เพิ่นมาส่งหั้นก็ โอ้ย เครื่องขึ้นได้บ่น้อ เครื่องขึ้นได้บ่น้อ สักพักซื้อของออกมา เอ้า บ่ฮอดสามสิบนาทีออกมา ออกมาจากห้างหั้นน่ะ ลมบ่มีจักเม็ด ลมหั้นน่ะ คล้ายคล้ายกับถูกอิหยังคลุมไว้นี่ แสงสว่างอะส่องลงมา เอ้า บัดนี้ไปสนามบินนั่นก็สว่างสว่าง เป็นท้องฟ้าสี สี สีคราม สีฟ้าน่ะ สีฟ้าที่สดใสมากมากเลยอะ แค่ แค่นั้นนะ บัดนี้ มันก็บ่แค่นั้นเดะ บัดนี้ไปฮอดสนามบินปึ๊บ พอเราขึ้นเครื่องบ่ บัดนี้เราก็มาฮอดไทยแล้วเนาะบัดนี้ ผู้เพิ่นไปส่งล่ะบ่ โทรศัพท์มาเว้าให้ฟัง ว่าอั่น โอ้ย รู้อยู่บ่ว่า เราหั้นไปส่งตัวนะ พอแต่ว่าเครื่องออกหั้นบ่ พายุน่ะเข้าเข้า จักฝนจักลมจักอิหยังเข้าว่าซั้น เอาเครื่องอะ ขึ้นไปบ่ฮอดสิบนาทีพายุเข้า พายุลูกบักใหญ่เลยเข้า กลับบ้านก็กลับบ่ได้ ได้ไปพักอยู่ อั่น ห้างที่ไปซื้อของหั้นน่ะ อยู่ตั้งสามชั่วโมงไปติดแอกอยู่หั้นน่ะ โอ๊ย เพิ่นเว้าให้ฟังสาธยาย โอ๊ย คว่ำเบิด เป็น เป็นต้นไม้เป็นอิหยังหั้นน่ะ โอ๊ย แบบพังกัน เป็นกิ่งไม้แตกหักลงมา เราฟังแล้วเราขนลุก เอ้า บัดเทื่อตอนเรามามันคืออากาศแจ่มใสแท้นะ มีตั้งแต่ตอนไปแวะซื้อของให้แม่หั้นล่ะ จั่งรู้สึกว่ามีลมแหน่หั้นน่ะ บัดเทื่อเราไปนะ ว้าย ท้องฟ้าแหม สว่างโปร่งโปร่งโปร่งขนาดเลย บ่มีฝนบ่มีลมจักแอะหยังว่า บาดนี้ล่ะตั่ว มันแปลกอีกอย่างหนึ่งนะ ผู้โดยสารหั้นน่ะ สายการบินหั้น ผู้โดยสารน่ะเต็มนะ ทุกแบบมันสิมี อั่น หม้องคั่นแต่ละ แต่ละ แต่ละ แต่ละช่วง แต่ละช่วงแม่นบ่ล่ะ มันสิเต็ม เต็มแบบนั่งเรียงกันเต็มเบิดเลย แต่มันแปลกที่นั่งของเราหั้น บ่มีผู้ใดนั่งนำกัน บ่มีผู้ใดมานั่งนำเลยแหม รอบรอบข้างเรา แม้กระทั่งนี่ โต๊ะที่นั่งข้างข้างเราหั้นน่ะก็บ่มี ข้างหน้าก็บ่มี ข้างหลังก็บ่มี ข้างข้างก็บ่มี ว่าง ว่างแหม ว่างไปเลย บัดนี้เห็นอยู่แบบอีกฝั่งตรงข้าม มันสิมีสามแถวแม่นบ่ล่ะ เครื่อง เครื่องบินต่างประเทศหั้นน่ะ มันสิมีสามแถบเนาะ เรานี่สินั่งแถบปีกทางซ้าย แต่ว่าบ่ได้ติดหน้าต่างเนาะ มันสิมีอีก มันสิมีอีกสองที่หั้นเนาะ มันติดหน้าต่างหั้น เรานั่งใกล้ใกล้ทางย่าง บัดนี้อีกสี่ที่นี่ล่ะสิอยู่ตรงกลาง บัดนี้ บัดนี้ทางหน้าก็บ่มี ทางหลังก็บ่มีเดะ ว่างไปเบิดเลย พู้น เราไปเห็นอยู่ข้างหลังพู้นน่ะ แบบหลังหลังมุมพู้นน่ะ บัดนี้ พอแต่ว่าหลังหลังมุมมุมหั้นน่ะ เพิ่นล่ะ <laughs> โอ๊ย คนญี่ปุ่น เพิ่นโตอ้วนอ้วน <laughs> เพิ่นก็พากันลุ้น เพิ่นเว้าภาษาญี่ปุ่นกันเนาะ <laughs> ผู้แรกก็มานั่งลงเนาะ เราพัดได้ยินเนาะ <laughs> อั่น เราก็เหลียวเบิ่ง โอ๊ย คือมาว่างดีแท้ เพิ่นละว่า โอ๊ย อย่าให้มีผู้ใดมานั่งนำเด้อ แฮ่งผู้ใหญ่อยู่ มันสิบ่ล้ม มัน มันสินั่งบ่ล้มหม้องนั่ง ว่าซั้น เลาก็ผู้ใหญ่อีหลีเดะจั่งว่า ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ ใหญ่อีหลี เทิงสูงเทิงใหญ่แหม บัดนี้ บัดนี้ผู้โดยสารก็มาเรื่อยเรื่อย เลาก็ลุ้นลุ้นลุ้นอยู่น่ะเนาะ บัดนี้เราล่ะตาอีโตน ตาอีโตนเพิ่น ตาอีโตนอีหลี บัดนี้มันละมีอีกผู้หนึ่งย่างเข้ามา โตใหญ่เท่าเท่ากันกับเลาหั้นล่ะแหม โตบักใหญ่หนึ่ง แล้วมานั่งข้างข้างเลา มานั่ง มานั่งเรียงกันแหม เป็นผู้ใหญ่สองคนนั่นแหม มานั่งเรียงกันเฮ็ดอยู่แอดแปดอยู่ อัน เรียงกันสี่คนมันเป็นล็อกไอ้ ล็อกตรงกลางหั้นนะ มัน มัน มันว่างอยู่ประมาณสองแถว มันบ่มีคนนั่งเนาะ อยู่ใกล้ใกล้เราหั้นนะ บัดนี้มันแถวที่สามเพิ่นนั่งพอดีหั้นนะ ล็อกกลาง <laughs> เราก็ส่องเพิ่นเบิ่ง เพิ่นก็รู้อยู่ว่าเราเบิ่ง แต่ แต่เราก็มักเว้าเนาะ <laughs> โอ๊ย ยังมีผู้มานั่งนำอยู่ว่า มันล้นแล้วเดะนี่ว่าซั้น <laughs> ใจสิขาดเอา คิดเบิ่งคนสองคนผู้ใหญ่ใหญ่หั้นน่ะมานั่งนำกัน เรานี่โอ๊ยใจสิขาดเอา บัดนี้เราละอีโตนบัดนี้ บัดนี้เพิ่นละพยายามสิขอเปลี่ยนเนาะ เขาละว่า อย่าพึ่งอย่าพึ่งให้เครื่องขึ้นก่อนจั่งซี้นะ จั่งใดเดี๋ยว อั่น เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวสิเช็กที่นั่งให้อีกดอก เดี๋ยวสิเบิ่งให้ดอกหั้นนะ บัดนี้ อั่น คือจั่งเพิ่นรู้กันหั้นนะ เพิ่นมานั่งปึ๊บเพิ่นก็เหลียวเบิ่งหน้ากันสองคนมีแต่ผู้ใหญ่ใหญ่ <laughs> อย่าขยับเด้อ <laughs> มันอึดอัดมันขยับบ่ได้ <laughs> โอ๊ย ก็ยังว่า ผู้ภาษาญี่ปุ่นเนาะเพิ่นเว้ากันเราละฟังรู้เรื่องหั้นนะ เราหัว สิขาด ลักหัว โชคดีนะที่บ่มีคนนั่งใกล้เรา คันมีคนนั่งใกล้เรานี่เขาก็สิคือสิหัวคือกันกับเราหั้นนะ เพิ่นก็เห็นเราหัวเดะ เพิ่นก็หัวเราะ <laughs> อยู่หั้นนะ บาดตานี้บ่ไอ้ เราล่ะ อื้อ เอ้า มันคือว่างดีแท้ของเรามันคือโล่งจั่งซี้วะ จั่งซี้นะ <laughs> เออ บัดนี้ พอสักพักหนึ่ง ช่วงไอ้ มันก็มีอีกอย่างหนึ่งเนาะ ช่วงระหว่าง สิ เอ่อ มหา แบบมันมีข้ามมหาสมุทรมีทะเลตรงนั้น เวลาตรงที่มันข้ามกันหั้นเนาะ มันมีแต่ทะเลเนาะทางใต้หั้นน่ะ คล้ายคล้ายกับมันอยู่กึ่งกลางระหว่างไทยกับญี่ปุ่นน่ะ มันสิอยู่กึ่งกลาง กึ่งกลางระหว่างตรงนั้นล่ะ เรามีความรู้สึกแบบ โอ๊ย เป็นตาย้าน อิหยังก็บ่รู้ ย้านย้าน มันคือจั่งสนามแม่เหล็ก ขนาดใหญ่เลยนะ ใหญ่ใหญ่ ใหญ่อีหลี มโหฬาร มโหฬารของมโหฬารเลย แล่นเข้ามาสิเข้ามาหาเราหั้นน่ะ เรามีความรู้สึกคือจั่งคนสิหายใจบ่ออกนี่ ทั้งทั้งที่เครื่องผู้อื่นเขาแบบนอนกันเลยเดะ ช่วงนั้นน่ะ นอนวืดไป คนเล่นเกมก็เล่นไป ฟังเพลงก็ฟังไปจั่งซั้นน่ะ เราล่ะ เอ้า เอ้า คือเป็นจั่งซี้ คือรู้สึกจั่งซี้ บัดนี้ตาเราหั้นน่ะ มันสิกลายเป็นภาพขาวดำเว้ยเฮ้ย คล้ายคล้ายกับมันวืดเข้ามานี่กลางหน้าอกเรานี่ มันวืดคือจั่งทุกอย่างมันหดตัวรวมมาน่ะ หดตัววืดรวมมา แล้วก็วืดถอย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 เข้ามาอยู่กลางหน้าอกเรานี่ ถอยถอยลง โอ๊ย จิตสิรวม เฮาล่ะตกใจแล้วว่ามันสิมารวมอิหยังตอนนี้หั้นดอก สิมารวมอิหยังตอนนี้ บัดเทื่อรวมไปแล้ว ข้ามไปแบบหลายชั่วโมงแล้ว มันออกมาบ่ได้เขาสิบ่ตื่นกันเบิดลำบ่ว่า ผู้หญิงคนนี้เป็นอิหยัง เดี๋ยวสิเป็นพากันแบบสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น อย่าเพิ่งมารวมตอนนี้ เฮาว่าจั่งซี้เนาะ เฮาล่ะ เป็นหยังจั่งรวม เฮาก็บ่รู้ บ่รู้อีหลีตรงนั้น จน จนเฮาย้านเดะ คันแม่นเฮาเดินทางไปผู้เดียวนะ เพราะว่ามันต้องข้ามกับสนามแม่เหล็กตรงนั้นนะ แล้วมันปะทะกับสนามแม่เหล็กตรงนั้นนะ แล้วมันเกิดอาการตรงนั้นน่ะ มันบ่แม่นแค่ครั้งแรกนะ มัน มันสองสามเทื่อ เออ จนกระทั่งเฮาแบบ พักหลังหลังอะ เฮารู้สึกว่าเฮาโอเค เฮาวางตรงนี้ได้แล้ว มันก็เลยบ่ค่อยปานใดหั้นนะ บัดนี้ เฮาก็บ่รู้นะว่ามันมีอิหยังตรงนั้นน่ะ เฮาก็ ก็ด้วย ด้วยกิเลสน่ะเนาะ มัน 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 ด้วย ด้วย มันก็มาขวางไว้ว่าเป็นหยังคือมารวมอิหยังตอนนี้จั่งซี้นะ เฮาก็มาย้อนหลังคิดหั้นนะ ถ้าแม่น มันก็แม่นอยู่หั้นล่ะ เพราะว่าเรายังใช้ชีวิตแบบฆราวาสเนาะ ไปจั่งซี้ ไปสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น เราก็บ่อยาก เราก็บ่อยากไอ้ จั่งใดล่ะ บ่อยากสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น เราย้านเราบาป นั่นล่ะ จั่งซี้ล่ะ เป็นหยังเพิ่นจั่งว่าคันผู้มีสมาธิแรงแรงบ่รึเป็นอิหยังจั่งซี้ มันสิเป็นอัตโนมัติเบิด เพิ่นบ่ให้ไปแบบ เพิ่นบ่ให้คลุกคลีตีโมงกับอิหยังเลย เพิ่นสิแบบเข้าป่าเข้าดงบ่รึปฏิบัติผู้เดียวระหว่างผู้รู้ อยู่ในกระตงกระต๊อบ อิหยังแบบที่เพิ่นปฏิบัติกันหั้นน่ะ คันมันสิรวมมันบ่ มันบ่ฟังฟ้าฟังไฟเดะ เออ แต่ของเราหั้น เราใช้วิธีใดรู้บ่ ก็คือเก่า สะกิดนิ้วมืออีก เออ สะกิดนิ้วมือ เพราะว่ามันรู้สึกตั้งแต่นิ้วมือ เพราะว่ามันขาวดำเบิดแล้วเราหั้นน่ะ เห็นภาพขาวดำเบิดแล้ว หายใจก็หายใจบ่ออกคือจั่งคนสิตายนี่ เอ้า ถูกกุมอยู่หั้นน่ะ เราก็บ่รู้เดะ ว่ามันอิหยัง อิหยัง พลังงานอิหยังแล่นมา เออ ถ้าจิตเรามันหดตัวเข้าหดตัวเข้าแหม บาดนี้ล่ะบ่ มันก็ผ่านมาได้หั้นแหละ มันก็วืดออก สักพักแบบ เป็นหยังจั่งวืดออก เราสะกิดนิ้วมือไป เอ้า สิตายก็ตาย เอ้า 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 สติ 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 เราอยู่จั่งซี้แล้วปลายลมคือเก่า คันมีหยังเกิดขึ้นเราบ่ถิ้มลมอีหลีเดะ ห้ามถิ้มเด็ดขาดลมนี่ เบิ่งจ่อมันอยู่ล่ะ อยู่ปลายอันนี้ นี่นี่ อยู่ตรงพิสุบเทิงเทิงนี่ อยู่ตรงปลาย ปลายปากนี่ นี่นี่นี่ อยู่ตรงนี้แล้วมันแล่นเข้าแล่นออกกระทบกันอยู่จั่งซี้ อื้อ เบิ่งไปจั่งซี้เนาะ แล้วมันอยู่ตรงนี้ตรงนี้เด้อ ปลายมันอยู่ไส หางมันอยู่ไส หยังจั่งซี้เนาะ บัดนี้มันก็ เว้าก็เว้าซะ มัน เราก็คล้ายคล้ายกับเรา ข้างในตรงกลางหน้าอกนี่เฮาคล้ายๆกับมีน้ำเป็นน้ำพุอะ น้ำพุมันพุ่ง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 มันเย็นน่ะคล้ายๆกับน้ำพุพุ่งพุ่งพุ่งเองแบบคันเฮานิ่งแน่นี่มันก็พุ่งพุ่งพุ่งขึ้นมาให้เห็นโลดเฮาก็เลยบ่จำเป็นต้องแบบไปกำหนดอิหยังหั้นน่ะ อันที่เฮาเห็นนะมันสิเย็นเจี๊ยบเป็นพุ่งพุ่งพุ่งฟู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 อยู่ข้างในเลยมันเป็นอัตโนมัตินะจักสิว่าจั่งใดล่ะอืมบัดนี้มันก็คายออกมาเนาะบัดนี้พอคายนี่คือเหตุการณ์เหตุการณ์ตอนเฮาสิไปไปพ้อครูบาอาจารย์เนาะตอนแรกบัดนี้พอแต่ว่าลงมาแล้วแล้วโอ๊ยทุกอย่างแบบราบรื่นไปเบิดเลยฮอดคนมารับพอแต่ว่ารับแล้วแล้วโอ๊ยพายุเข้าอิหยังก็เดะเออเบิ่งดูโอ๊ยครูบาอาจารย์นี่เพิ่นคุมหัวอีหลีเดะคุมหัวอีหลีบ่ธรรมดาเด้อเสร็จแล้วมันก็มีหม้องมหัศจรรย์อีกเดะพอแต่ว่าเราไปเราก็ไปแจ้งสภาวะอิหยังให้เพิ่นเรียบร้อยเนาะไปหาหลวงลุงหั้นน่ะเฮาล่ะเพิ่นล่ะโอ๊ยหนึ่งในล้านเดะสิเป็นจั่งซี้หั้นน่ะเป็นหยังคือผ่านมาได้จั่งซี้เนาะเพิ่นก็สอไปเฮาก็ว่าโอ๊ยก็มีไปนำฝันน่ะดอกอืมมีพระมาสอนเฮาก็เกาหัวงิกๆๆๆคือเก่าเฮาโอ้ยมันไปเพิ่นบอกให้เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดนำเพิ่นหั้นดอกหัดแต่ว่าหัดแต่ว่าไอ้มานี่ก็มาแก้คำอธิษฐานมันเห็นภาพภาพเป็นสี่เหลี่ยมโผล่ขึ้นมาแล้วเห็นว่าเป็นหลวงลุงก็เลยมาตามภาพเราก็เว้าไปซื่อซื่อจั่งซี้เนาะอืมบัดบัดนี้หลวงลุงเพิ่นก็คล้ายๆเพิ่นเพิ่นดีใจเนาะทั้งแม่ชีเพิ่นนั่งฟังอยู่นั่นก็พากันกราบแบบเพิ่นได้ปิติหั้นน่ะเพิ่นน้ำตาไหลว่าซั้นบางคนนี่อุ๊ยพนมมือแบบนี่ก้มลงไปกราบฮอดพื้นพู้นน่ะเพิ่นเคารพในธรรมเวลาคุยธรรมหั้นน่ะบ่ว่าชั้นใดชั้นใดเพิ่นบ่มีตัวตนอีหลีเดะเคารพธรรมบ่ว่าธรรมชั้นใดเพิ่นแบบโอ๊ยสุภาพอีหลีแม่ชีหั้นน่ะอืมบาดนี้อั่นบาดนี้ล่ะบ่พอแต่ว่าอันนี้ก็ด้วยความมหัศจรรย์ของครูบาอาจารย์โอ๊ยหลายอย่างอีหลีเดะเฮาบ่เคยเล่าให้ผู้ใดฟังเดะว่ามีจักผู้ใดสิเชื่อรึบ่เชื่อเด้อมีพญานาคมาขออยู่กับเราเดะตอนอยู่ญี่ปุ่นนี่เฮาบ่เชื่อเรื่องพญานาคเฮาหั้นน่ะเฮาไหว้พระอย่างเดียวจบเลยเฮาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้นเหนือหัวเฮาอย่างอื่นเฮาบ่เอาเลยเฮาหั้นน่ะเฮารักพระพุทธเจ้าคือหยังนี่ เราบ่เอาอิหยังเลยได้ได้ มันมันมันอยู่ข้างในนี่ มันอยู่ในหน้าอกนี่ มัน มันรักรักรักอีหลี อืม บัดนี้เราละเราละเราเลยลืมไปเลยหั้นนะว่ามีพญานาคมาขออยู่ก็สิว่าจั่งซั้นนั่นบ่ เราฝันตอนเรา อั่น ตายก่อนตาย ไอ้ แล้วก็ผ่านไปบ่กี่เดือนหั้นนะ เราละฝัน ฝันแปลกแปลก เพราะปกติเราบ่ฝันเลยเดะ เราบ่ฝันเลยมิดจีหลีโลด นอกเสียจากว่าเราแบบบ่ผ่านอิหยังใดสิมีครูบาอาจารย์คล้ายคล้ายกับเห็นเป็นจีวรแล้วก็ไม้เท้าหั้นน่ะมาสอน เราก็ไปนำเพิ่นเฮ็ดตามเพิ่นสอนหั้นล่ะ บัดนี้หลวงลุงก็มาอธิมาเฉลยให้ฟังนั่นล่ะพระธรรมหั้นล่ะ พระธรรมมาสอนตั่วหั้นน่ะดีปานใดแล้วจั่งซั้นเนาะ บาดนี้ล่ะบ่ อั่น เราละแปลกใจ หลวงลุงเลยว่า หลวงลุงเพิ่นบอกว่า เอ้า ลองไปหาค้นเบิ่งหนังสือเด้อ ตำราเวลาเว้าเวลาจาคำบาลีอิหยังจั่งซี้น่ะ บ่รึหาประวัติครูบาอาจารย์มาอ่านเบิ่ง เออ อันนี้บ่ บัดนี้บ่บ่แม่นหลวงลุงแหมล่ะ บ่แม่นหลวงลุงบอก เรากับ อั่น คนที่ไปก็มีแม่เรามีป้าเราจั่งซั้นเนาะ ไปหั้นน่ะ ไปเป็นจุมกัน เพราะว่าเราก็ผู้หญิงเนาะ แม่นสิเป็นไอ้ลูกหลานเพิ่น แต่เราก็ต้อง มันมีกฎหั้นนะ เพิ่นนี่บ่ เว้าง่ายง่ายว่า วัดเพิ่นนี่บ่รับผู้ใดเข้ามาภาวนาเดะ บ่รับเลย สิรับตั้งแต่พระอย่างเดียว สิบ่ให้ค้าง สิบ่อิหยัง เคร่งขนาดเลย เพิ่นสิเอาแต่แบบพระที่แบบผ่านอยู่นำครูบาอาจารย์แล้วก็ปฏิบัติได้ ปฏิบัติได้สักระยะหนึ่งหั้นน่ะ ปฏิบัติได้ดีแล้ว เว้าง่ายง่ายค่ะ โอ๊ย มีแต่คนทรงฌานทั้งนั้นอยู่นำหั้นน่ะ อยู่อยู่หั้นน่ะ โอ๊ย กระดิกความคิดแหน่รู้เบิดเอาโลด ขนาดลูกศิษย์ไอ้หลวงลุงหั้นเอาคิดเบิ่ง โอ๊ย เว้าไปหลาย บาดนี้ย้อนเข้าย้อนเข้าเราเด้อ เราหั้นบ่ ก็ชวนเนาะ ป่ะป่ะเรา ป้าไปหาค้นเบิ่งหนังสืออิหยังพอได้ ว่าหนังสือเพิ่นหลายเป็นตู้เป็นตู้เป็นตู้อยู่แหม ไปหาค้นเบิ่งหนังสืออิหยัง เพราะว่าเรามาอยู่โดน เราเดี๋ยวเราต้องอ่านหนังสืออะ เบิ่งประวัติครูบาอาจารย์แหน่ เพราะว่ามันบ่รู้เรื่องอิหยังเลยหั้นน่ะ บัดนี้ <laughs> พอเราไปแล้วเนาะ เราเลย โอ๊ย เสียว มันคือมาหลายแท้ เป็นตู้เป็นตู้อยู่หั้นน่ะ เราเลยยกมือท่วมหัวว่า โอ๊ย ขอพ้อหนังสืออิหยังที่ตรงกับลูกอยู่เด้อหั้นดอก เราเลยไปลองจับเบิ่ง สักพักหนึ่ง เห็นแต่หลวงลุงน่ะย่างปลิวแว่ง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 มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอานี่เอานี่หนังสือเล่มนี้ว่าซั้น <laughs> ทั้งทั้งที่หลวงลุงกำลัง อั่น กวาดตาดแบบอยู่ท้าย เพิ่นกำลังไปกวาดตาด เพิ่นบ่ได้อยู่แถวนั้นเดะ แล้วก็เราคิดในใจพร้อมเดะเฮ้ย เราคิดในใจพร้อม เพิ่นละมาวางถิ้มหนังสือลง เอ้านี่ว่าซั้น มันละเป็น เราเลยเหลียวเบิ่ง เอ้า หนังสืออิหยังคือมาเขียวอีจั่งซั้นน่ะ <laughs> ชะโงกหน้าไปเบิ่ง เอ้า อ่านเบิ่ง มันเหมาะกับโตแล้วล่ะว่าซั้น <laughs> เพิ่นเว้าจั่งซี้แล้วเพิ่นก็ถือไม้ ถือตาดหั้นน่ะ ตาดตาดตาดไปกวาดตาดต่อ <laughs> <laughs> บัดนี้มันก็บ่แค่นั้นเนาะ พอแต่ว่าไอ้เฮาหงายหนังสือขึ้นหั้นน่ะ เป็นรูปพญานาคกับหลวงปู่เหรียญ เออ นั่งอยู่เทิงอั่นพญานาคหั้นน่ะ เฮาเลยเลยว่า เอ้า คือมีพญานาคจั่งซี้นะ บัดนี้ เอ้า เบิดคืนมื้อนั้นน่ะ เพิ่นเว้าแต่เรื่องพญานาค เฮาละมาเอะใจ รู้ได้จั่งใดว่ามีอั่นพญานาคมาขออยู่นำ เพราะว่าเราฝัน ก่อนหน้านั้นน่ะนะ เราฝัน เดี๋ยวเราฝันว่าจั่งใดเราสิมาต่อคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้มันก็ยาวแล้ว แล้วก็มันมีความแบบสนุกอีหลีตอนปฏิบัติหั้นน่ะ มัน <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเราสิมาเว้าให้ฟังเด้อ โอ๊ย จั่งแม่นม่วนหลาย ยังว่าม่วนหลายม่วนหลาย ขอบคุณหลายหลายเด้อค่ะที่เข้ามาฟัง สาธุ สาธุ สาธุเด้อ